ือแต่ละปีนีสุขภาพมันต้องเสื่อมลงถอยลงเรื่อยๆอยู่แล้วตามอายุนะคะแต่เราก็ต้องการโอเคในในสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องการเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยากจะแข็งแรงไปตลอดปกติเนี่ยจะเป็นคนออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์ละ3-5วันนะคะจะ วิ่งตอนเช้าอะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะบางครั้งก็หนึ่งชั่วโมงก็จะได้ระยะทางประมาณ3-5กิโลเมตรนะคะเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวในรุ่นหรือเปล่าที่ยังสามารถวิ่งได้แทบทุกวันคนอื่นคงทำไม่ได้แบบนี้นะอะไรประมาณนี้คนะ่ะเพื่อนในรุ่นเดียวกันนะคะหลังจากใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาม,มา8อาทิตย์นะคะไปวัดความยาวเทโลเมียร์เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ600เบสแฟร์ค่ะ ชั้นสาวขึ้น8ปีเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยระดับความดันโลหิตแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นค่ะ